เจริญพรพี่ตรง เราจะสวดมนต์ไหว้พระกันก่อนเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปะกนมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปพูดถึงพระสูตรชื่อว่า กรณียเมตตสูตรนะหรือ ที่มักจะใช้ในบทสวดมนต์ชื่อว่ากรณียเมตตปริตรนะครับ ที่ตรงสะดวกไหมเอ่ย
ค่ะ
อ่าเชิญครับ
กรณียเมตตปริตรหรือกรณียเมตตสูตร กรณียเมตตสูตรหรือ เมตตสูตรเป็นสูตรเป็นพระสูตรใน ขุททกปาฐะ ขุททกนิกาย ของพระสุตตันตปิฎก เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการเจริญเมตตา และการปฏิบัติตน เพื่อ เจริญธรรม นำไปสู่การบรรลุมรรคผล ในท้ายที่สุด พระสูตรนี้มีลักษณะ เป็นเป็นคาถาจำนวนสิบบท โดยมีฉันทลักษณ์ เป็นแบบ คีติโบราณ อันเป็นฉันทลักษณ์แบบเก่าแก่ที่สุดแบบหนึ่ง ในฉันทลักษณ์ภาษาบาลี ทั้งนี้กรณียเมตตสูตรบางครั้งเรียกว่าเมตตปริตร เนื่องจากใช้สวดเป็น พระปริตร เพื่อป้องกันคุ้มครองภยันตรายต่างๆ รวมอยู่ในบทสวดเจ็ดตำนาน หรือจุลราชปริตร และบทสวดสิบสองตำนานหรือมหาราชปริตร อีกทั้งยังจัดเป็นมหาปริตร หรือพระปริตรซึ่งมีความสำคัญยิ่งยวด อันประกอบด้วยมงคลสูตร รัตนสูตร และกรณียะ เมต กรณียมะ เมตตสูตร
เมตตาสูตรฮะ กริยาเมตตาสูตรพิมพ์พิมพ์ผิด
ประวัติที่มา ตัวบทของ พระสูตรที่ปรากฏใน ขุททกปาฐะ ในขุททก นิกายของพระสุตตันตปิฎกมีเพียง พระคาถาสิบบท มีมิได้ระบุถึงที่มาของการตรัส การตรัสพระสูตรแต่อย่างใด ซึ่งเป็นลักษณะเดียวที่ปรากฏในพระสูตรอื่นๆ ในขุททกปาฐะทว่า ในคัมภีร์ปรมัตถโชติกา อัต อรรถกถาอธิบายความในขุททกะ ขุททกปาฐะ ได้อธิบายไว้ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสพระสูตรนี้ ที่สาวัตถี เพื่อให้บรรดาพระภิกษุได้เจริญเมตตา เพื่อยังความร่ำ ร่มเย็น เป็นสุข และเพื่อความเป็นมิตรต่อสัตว์ทั้งหลาย มิให้เบียดเบียนกัน โดยที่มาของพระสูตรเกิดขึ้นเมื่อ พระภิกษุประมาณห้าร้อยรูปได้เรียนกรรมฐานจาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้น ได้เดินทางไปแสวงหาเสนาสนะ ที่เป็นสัปปายะ สุดท้าย พระภิกษุทั้งหมด ได้บำเพ็ญพระกรรมฐานอยู่ ตามโคนไม้ป่าหิมวัน ใน ปัจจันตประเทศ อย่างไรก็ตามบรรดารุกขเทวดาและ เทพยดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ต่างต้องลงมาจากวิมานของตน เนื่องจากบรรดาพระภิกษุ ได้กระทำความเพียรอยู่ณโคนต้นไม้ เมื่อได้รับความลำบากและคิดว่าพระภิกษุเหล่านี้ ต้องกระทำความเพียรตลอดพรรษา ไม่อาจจะไปไหนได้อีก จะยังความลำบากให้แก่พวกตนและลูกหลานของตนอีกยาวนาน บรรดารุกขเทวดาและเทพยดา ในถิ่นนั้นจึงรวมตัวกันแสดงอาการ อันน่ากลัวแล้วหลอกเพื่อขับไล่พระภิกษุเหล่านั้น พระภิกษุเหล่านั้นได้รับความลำบากกายลำบากใจอย่างยิ่ง ที่ถูกบรรดารุกขเทวดาและเทพยดาจำแลงกายหลอกหลอน จนไม่อาจบำเพ็ญเพียรเจริญกรรมฐานได้ ต่อมาจึงพากันเดินทางไปยังนครสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระสมเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ องค์ พระพุทธองค์ทรงสดับเรื่องราวแล้ว ทรงได้ พระดำรัสให้ภิกษุทั้งหลาย กลับไปเจริญพระกรรมฐาน ยังสถานที่แห่งเดิม แล้วจึงทรงตรัสเมตตสูตร เพื่อให้ภิกษุทั้งห้าร้อยรูปได้เจริญเมตตา โปรดรุกขเทวดาเทพยดาทั้งหลาย ให้หยุดจองเวรเสีย ความหมายของกรณียเมตตสูตรในขุททก
อันนี้ ขุททกะ
ปาฐะ
ขุททกะปาฐะ ขุททกะปาฐะ
กุลบุตรผู้ฉลาด
ต่อแล้ว
ค่ะหลวงพี่ว่า
ครับต่อต่อเลยครับคุณกระบุญเลย
กุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์ ปรารถนาจะตรัสรู้ บทอันสงบแล้วอยู่ พึงบำเพ็ญไตรสิกขา กุลบุตรนั้นพึงอยู่ เป็นผู้อาจหาญเป็นผู้ตรง ซื่อตรงว่าง่าย อ่อนโยน ไม่เย่อหยิ่ง สันโดษเลี้ยงง่าย มีกิจน้อย มีความประพฤติเบา มีอินทรีย์อันสงบระงับ มีปัญญาเครื่องรักษาตน ไม่คะนองไม่พัวพันในสกุลทั้งหลาย ไม่พึงประพฤติทุจริตเล็กน้อยอะไรอะไร ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านผู้รู้เหล่าอื่นติเตียนได้ พึงแผ่ไมตรีจิต ในสัตว์ทั้งหลายว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้มีสุข มีความเกษม มีตนถึงความสุขเถิด สัตว์มีชีวิตเหล่าใด เหล่าหนึ่งมีอยู่ เป็นผู้สะดุ้งหรือ เป็นผู้มั่งคง มั่นคง ผอมหรือพี และสัตว์เหล่าใดมีกายยาวหรือใหญ่ปานกลางหรือสั้นที่เราเห็นแล้วหรือมิได้เห็นอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ ที่เกิดแล้วหรือแสวงหาที่เกิดขอสัตว์ทั้งหมดนั้นจงเป็นผู้มีตนถึงความสุขเถิดสัตว์อื่นไม่พึงข่มขู่สัตว์อื่น ไม่พึงดูหมิ่นอะไรเขาใน ที่ไหนๆไม่พึงปรารถนาทุกข์แก่กันและกันเพราะความกริ้วโกรธเพราะความเคียดแค้นมารดาถนอมบุตรคนเดียว ผู้เกิดในตนแม้ด้วยการยอมสละชีวิตได้ฉันใดกุลบุตรผู้ฉลาด ในประโยชน์พึงเมตตาเจริญเมตตามี ในใจไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งปวงแม้ฉันนั้นก็กุลบุตรนั้นพึงเจริญ เมตตามีในใจไม่มีประมาณไปในโลกทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางไม่คับแคบไม่มีเวรไม่มีศัตรูกุลบุตรผู้เจริญเมตตานั้นยืนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีนั่งอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดี พึงเป็นผู้ปราศจากความง่วงเหงา เพียงใด ก็พึงตั้งสติไว้เพียง นั้นบัณฑิตทั้งหลายกล่าววิหารธรรมนี้ว่าเป็นพรหมวิหารในธรรมวินัยของพระอริยเจ้านี้กุลบุตรผู้เจริญเมตตาไม่เข้าไปอาศัยทิฏฐิ เป็นผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยทัศนะ กำจัดความ ยินดีในกามทั้งหลายออก ได้แล้ว ย่อมไม่ถึงเอาความนอนในครรภ์อีกโดยแท้แล จบเมตตสูตร
ก็คืออย่างที่ปรากฏก็คือพระตั้งห้าร้อยรูปใช่ไหมมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ เทวดาก็ลงมาจากวิมานจากที่อยู่ของตัวเองเนาะตอนนี้อยู่นานๆเข้าเอาอยู่นานเกินนะท่าน ทีแรกก็นึกว่าอยู่สักเดือนหนึ่งสองเดือนก็แล้วสามเดือนก็แล้วจะอยู่ตลอดพรรษาก็เลยทำไงให้พระเหล่านี้หนีไปก็ ปลอมตัวหรือแปลงกายเป็น ผีสางเนาะมา แสดงอาการหลอกหลอนท่านท่านก็เลย เอ่ออะไรล่ะ มาทูลรายงานพระเจ้าในภายหลังก็เลย พระองค์ก็ตรัสสอนให้เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะ ฝึกฝนคุณธรรมต่างๆ ฝึกฝนไตรสิกขาแล้วก็เน้นไปที่ตัวความเมตตาเนาะให้ทั่วทุกๆสัตว์เลยทุกๆผู้คนเลย แล้วก็การที่เรามีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย ป้องกัน สรรพสิ่งเลย รวมถึง จะเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ในการที่บอกว่า จะไม่ต้องกลับมาอยู่ในการนอนในครรภ์อีกก็คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นเองนะครับไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานต่างๆนะครับ ถ้าละกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง ครับประมาณนี้ โอเค ที่ตรงมีคำถามได้ไหม
ไม่มีค่ะ
อยากก็แผ่ความรักความหวังดีกับผู้อื่น ครับจนเคยชินนะ เดี๋ยวเราปฏิบัติธรรมกัน เชิญ เนี่ยตั้งใจที่สุดส อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ผู้ผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญบารมี สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้วขอมีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ สาธุเจริญพรพี่ตรง